ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้เรามีปลาสามตัวเด้อ
ปลา100ตัว
เอาตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ตัวแรก ตัวที่สองและตัวกลาง ไปปลาทอง
ไป ปลาทอง
ไปทางนู้น
เราจะไปปล่อยปลากัน
ปลา 100ตัว
ปลา100ตัว ใครจะให้ชื่อ
ทางนู้นทางนู้นนู่น
ไหน
ลงทางนี้นี่นี่
ไหน
นี่ทางข้างบ้านแล้วนี่ ไปเดี๋ยวช่วยถือถุงนึงมา เอามาเร็ว หนึ่งถุงไป ไปเดินไป
เอาแล้วแผ่นนั้นก็ออกไปแล้วสิ
แผ่นตรงนั้น แฉะ
ไปไป
ไปเดี๋ยวเราก็ลงข้างสระแล้วทีนี้
ไป
ไปนู่นเลย
นี่มันไปไม่ได้
เอาตรงนี้บ่
ตรงนี้แหละ
ไป
มีเขียด
เริ่มมีเขียนน้ำ
เป็นเพื่อนด้วย ไม่ใช่เขียดตะปาดนะ
อ่ะ ตัวแรกทองหล่อเด้อ
ตัวแรกทองรอ
ตัวที่สองของเจ้าตัวอย่าง
ของค่อยเหรอ ของค่อยเหรอ อะไรอ่ะ ของค่อยชื่ออะไรดีวะอ้าย
จักแล้ว พี่พี่ FC เพื่อนตั้งให้เยอะอยู่เด้อมีทั้งมิตรแท้มีทั้ง
จะ
อันต้มยำมีทั้งอัน นี่ยังนะ
ไม่เอามาม่าค่อยบอกมาม่าบอกเอามาม่า
ชื่อเยอะชื่อเยอะพี่พี่เพื่อนช่วยกันตั้ง
โอ้แล้วมันมัดยังไงเนี่ยลูกเอ้ย
พี่อะไรมีเงินมีทองบ่พี่เงินพี่ทอง
พี่เงินพี่ทอง
แล้วก็
อ๋อ
อะไรนะของฟ้ารุ่งชื่ออะไรนะ
พี่นัทจะตั้งชื่อมันว่า
พี่ฟ้ารุ่งตั้งชื่ออยู่แต่ชื่อฝรั่งจำมาได้ เดี๋ยวมาทักอีกที
นี่ของใครก็เลงเอาเด้อ
เล็งกันเด้อ
นี่
เดี๋ยวเรามาช่วยกันดู
โอ้
เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
บอเลี้ยงเอาไว้เพื่อความสวยงามให้มันเต็มออกลูกเต็มหลานเต็มบ่อ
ใช่ เราเลี้ยงไว้ดูเล่น
ใช่เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าว
เราไม่ได้เลี้ยงไว้กินไว้ขาย
ใช่เราเลี้ยงให้เติบโต
เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน
เลี้ยงไว้เป็นเพียร นะแล้วก็ไปปล่อยพี่โคกมา ได้น้ำโอ้โห เขามาสุดยอดอ่ะหนูแกะอย่างเงี้ย
มานี่มา มานี่มา
มันต้องไปเอามีดมาตัด
ท้อง
เดี๋ยวก่อน โอ้ยมัดอะไรกันนักกันหนาพระคุณ
ก็เป็นเดินทางไกลได้หมุนหมุนหมุน
โอ้จะเวียนหัวบอ
ไม่เวียนหรอก
อ๋อ
นั่นแหละแค่นั้นแหละก็หลุดแล้ว
ของหนูเหรอ ชื่ออะไรดีวะ
ที่ปะบู
นี่
เอาละทีนี้ทองหล่อไปก่อนเพื่อนเลยเด้อทองหล่อเด้อ <coughs> ไม่ทีละตัวไม่ได้ต้องปล่อยพร้อมกัน
นี่ เอาทีละตัวเด้มา บอนี่
อย่าโยนเด้อค่อยๆวางทองหล่อไป
ทองหล่อ ไป นะ ทองม้วน ไป
อืม
โอ้ยอย่าเลยเนาะไปกันหมดเลยเด้อ
เออ ก็ปล่อยเอาวางถุงลงเดี๋ยวเพื่อนจะไปของเพื่อนเอง
เอาไป
เออ แล้วจับถุงไว้
ไปเด้อ
เออ
ไปเติบไปโต
ไปยกถุงขึ้น ยกถุงขึ้น
เย้
เออ เอาถุงมา ไปแล้ว นี่ โอเค อีกหนึ่งถุง
ใช่ ของพี่นัทชื่ออะไร พี่นัทดึงออกแล้ว ชื่ออะไร ชื่อรถด่วน
รถด่วน รถด่วน
รถด่วนขบวนสุดท้าย เจ็บคอ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ
ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ เพื่อนไปแล้ว
ไม่ เดี๋ยว โอ้ มันไปไสกันหมดแล้วล่ะ
ลงไปแล้ว นู่นน้ำเย็นๆ น้ำลึกนู่น
ฮะ ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
อ๋อ ไปแล้วสิ แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาหายใจให้เห็นไหม
เห็น เดี๋ยวเพื่อนก็มา
ไปแล้ว
นี่
ของหนูชื่อรถด่วน
รถด่วนไปแล้ว ทองหล่อไปแล้ว
ใช่ ของหนูชื่อรถด่วน
นี่ มาอีกแล้วนี่
และอีกตัวหนึ่งก็ นี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เย้
เย้ อุ้ย งง งง
เออ สงสัยอยู่ เดี๋ยวเพื่อนก็ไป
เดี๋ยว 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 โอ้ เหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยว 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 โอ้ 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 ตาย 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 ตาย
เอาละทีนี้
โอ้ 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 จะหล่นไหม โอ้ โอ้ ไปแล้วลูก เอ
เออ เอ้ย ไปแล้ว ปลา
มองสิ
อ่ะ
จะขึ้นมาไหม
เพื่อนยังนั่นอยู่ เดี๋ยวเพื่อนก็ขึ้น
เอาค่ะ เพื่อนต้องดำไปดูข้างล่างก่อนใช่ไหม
อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
จบคลิปแค่นี้นะครับ FC ทุกคน
เรามาดูปลากัน
ขบวนนะ รถด่วนของพี่นัท
ทองหล่อ
ทองหล่อรถด่วน
แล้วก็มีต้มยำ
ใช่ ต้มยำ
แล้วก็มีพี่ๆ หลายๆ ท่านตั้งชื่อไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาไล่ทีหลัง
แล้วก็ไอ้มาม่า ต้มยำ
อ่ะ ปิดคลิปแล้ว โทรศัพท์มา
คลิปนี้แค่นี้นะคะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
มาดูความเติบโตของปลาเรา บ๊ายบาย